ไว้สุดนี่กูสิไปวัดหอยไว้แล้วกับสินปะมาใส่แง่กระจกบ่เอาแก้ออกใส่สุดใหม่ผืนใหม่สินกะสามตรงสี่ตรงมันซ้อนกันใจจะไปหยังกระดอกกระเดียโทษถอยย้ายใส่ตรงไหนเงี้ยวหยอดใส่ตรงนั้น บุญเงี้ยวผู้เฒ่ามันใกล้ๆตัวมันเงียดเงียดอยู่ข่อยอุบาทพระโลฟังงาน มันเกินไปแต่ว่าใช้ยุ่มกูบ่ดีอีห่ามึงใช้ยุ่มกูบ่ดี ถือเก้มวยตีใครโยนบ่ถือไม่ใช่สมบัติ หัวหน้าหมู่นี่ บัดนี้แม่ยายเอ๋ยเฮ็ดบุญแล้วเรียบร้อยบุญธรรมกับผู้หลักไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดทงเฮ็ดท่า บันกะมาหาทุยิงทุกอย่างไปวัดเนี่ยเมื่อเช้าไปเขาวัดเขาว่ากับไปกะดีหรอกไปวัดแต่งไปเว้าพื้นข่อยคว่ำหนึ่งคว่ำสองว่าลูกไผ่ข่อยบ่ประกอบหูจักจังซี่ข่อยบ่บ่เอาสักกะไข่อีลูกไผ่บ้านละลวดสู่บ้านน้องพระองค์เฮาบ่ได้ดอกมึงอย่าเว้าเถอะอีหมอกูบ่อยากเว้าเว้าพื้นข่อย บัดของมึงซะมาคือแท้บัดของกูเวียกบ่ได้ไปหาเรียนหากินในกลางหมู่บ้านคำอื่นก็บ่มา ให้แต่บักพุทธธรรมลูกชายกูเฮ็ดเวียก อีปอบซะมาเว้าเป็นตะข่อยว่าแม่ใหญ่ จักสิว่าจังใดบัดมื้อนึงยามมื้อเช้าซึมๆนอนมายายตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ากระโปรงทุ่มน้ำหมากเพิ่นนี่แม่ใหญ่ฝาปิดคือของหมู่เจ้านี่ล่ะ โลกขึ้นมาสั้นหัวเข่าคอหยอดจะได้เทพกระโปรงทุ่มน้ำหมากเจ้าของเทใส่ฝ่ามือสวยหน้าล่างอยู่หลวย <coughs> นั่นเบิ่งเพียงพูนไอแอ๊กแก๊กแอ๊กแก๊กเหรอแสดงว่ามาตาวัดแล้ว ที่บ้านมือนึงมึงแรงๆยายเอ๋ยแรงว่าอยากกินออมหัว ว่าก็จักสิไปทางใด เออขันบ่ไปหาเพราะว่าเฮาความเฮาขี้ข้านความนั่นความนี่ก็ไปแล้วแม่ใหญ่ไปหามาน้องใดก็บ่มีน้องใดก็บ่มีก็เลยมาเศร้าอยู่น้องบ้านเฮานี่แม่ใหญ่ยามมื้อเช้า แนมลงไปละหยาบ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 อยู่ก็ว่าพาดจะมาหลายแต่ข่อยว่า ข่อยก็เลยได้สวิงกับกูไปตักเอาตักเอาจะว่าได้ทองกูข่อยก็ล้างกับน้ำน่ะล้างไปล้างมาเอา หวกกี่ขั้นหวกอันกบจังไดมันจังบ่อันกัดหางจะเป็นอย่างย่อยๆจังว่าข่อยว่านั่นเองอยู่นี่มันงอดเอามันหวกกี่ขั้นขากตัวบ่มันหวกกบข่อยว่ามึงละขั้นกูปล่อยให้ตายเองมันบ่ตายเด้อแม่ใหญ่ซุ่มนี่มันยุ่มมันยุ่มมันยุ่ม ตายยากแล้วก็ซุ่มแปดสิบก็ได้มาอ๋อเจถ้วยอีเลิงบักใหญ่ มาตะวัดก็กินแม่ใหญ่กินอิ่มแล้วเพราะว่าอยากนอนข่อยก็ว่ามาจะออกฤทธิ์ไว้แท้ อีแม่ มาออกฤทธิ์ไว้แต่ก็ว่าไปนอนเอาเอาจังซี่ละ ก็เลยเปิดพัดลมให้เปิดพัดลมปัดนอนแข้งเนี่ยแม่พอพอเข้าแบบพลิกมาปก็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 ถอยออกมา เอาขั้นตายสิมาตายลมตายง่ายแท้ กูจูจักยังไงอีเฒ่านี่มันตายด้วยยั่งก็ว่ากูจังสิปีบแม่มคักๆก็คือว่าในใจสุดแม่ใหญ่ ก็เลยมานั่งอยู่ใต้ตารางเหล่านี่เลยแม่ใหญ่เงี้ยนไปไปเห็นหมอนขาดหน่วยหนึ่ง โจกก็ไปได้หมอนขาดในบักนนกำหนึ่งนี่แหละอีแม่ ก็เลยคอยหยองเข้าไปย่าย ก็หยอดได้บักนนลงหูดัง หยอดลงในหนึ่งมิดได้อีแม่บ่แม่นข่อยจังไรข่อยอยากฮู้จักฮู้จักบ่ สมัติฮู้จักกันไปซุ่นไปขิ้งไปเจอความหนึ่งความสองอีก หยอดลงในสองตะมิดเอ้า มันเป็นจังไดหรือมันตายหรือมันยังคือบ่หันใจจักเทีย หยอดลงใน โอ้ยไปไป โลในบักนิ้วโฟงโดงออกมามัด สู้เม็ดเด้อตาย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  บ่ตายหันบัดนี้ โอ้ยมันเงื่อนอีดีแต่ไม่ใช่สมบัติเนี่ยมันเป็นสีชุ่มบัวเฒ่าบ่ได้ดอกบ่ได้คันมันเป็นเนี่ยนี่มัน ต้องหาวิธีปราบ เมื่อเช้าย่างไปย่างมาแล้วก็ได้ไปพ่อป๋องหนึ่งมาใหญ่ถิ่มปองงองอยู่ ขอยว่ามันป๋องอีหยังใช่ได้ย่ายมาอ่านเบิ่ง กามอกโซน ใช้ปราบวัชพืช ยาฆ่าหญ้า มึง ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าเขาแก็บไปปานหยังได้ มึงบ่ตายบัดนี้บ่ตายเดี๋ยวมึงอย่าเล่นน้ำอีบันละลวดน้องโป่งกับน้องโป่งเถอะนะ บ่ได้ดอกยาย จะโทรไปอนามัยอันน้องประองค์ก่อน ฮัลโหล สถานีอันชุมชนอนามัยละลวดบ่ ค่ะโทรออกจากน้องพระองค์นี่ล่ะ อันแพ่งสีสวยสวยน้องพระองค์นี่แม่ อยากได้ยาขายา ไว้ไผว่ายาขายามาหาบอกหาว่าปะดัน ยาขายา สองขวดเด้อขวดเท่าไหร่ขวดห้าร้อย ฉันให้พันหาเลย จ่ายสดงดเชื่อเบื่อเซ็นไว้ไว้เด้อข้างน้องน้ำในบ้านจ้าจ้า จุบจุบ หมอกระไดมึงตายแท่บัดนี้ฮอมึง ไอ้ปลาคอเดี๋ยวพอทำปลาคอมาตัวไปบอกว่าอย่าแนมนะหันไปบนเจ้าทำไมเนี่ย นี่ ปนสันดามลับเลืองสีเล่งเครื่องสู่จุดหมาย มงหลักใจไปทางยังนมนวลเจ้าชวนเชิญแป้งสีฝืนใจยัง ฟังสามีกับยามโพดกาตัวเครื่องตาเฟือตุลายังยิ่งคมใจไว้ให้เยือกเย็ ตกวังเขาเพิ่นเต้นอย่าได้ตื่นตรงใจ บ่หวั่นไหวน้ำ วาดในสมบทเหี่ยมเตรียมวางแผนหมายขาดมารดาพวมบอกความบาปฉันสิปราบให้สิ้นดแนวเท่าคาบ่ลาย สั่งเท่ายาโพธาย โพดเบื่อนายขัดสายตาม บ่ในการงานหยังโพดนายสั่งพ่อปานแหงได้กินแกงผัดยังขัวมีลาบงัว อยากจำปน แม่ใหญ่ สิ้นขันติอดทนจนบาทนบ่ได้นั่นสั่งเท่าบ่ได้การ เลิศแต่จมเท่านั้นอยากเข็นย่องให้มันตายแค้นเครื่องใจเหลือทนคอยเบื่อจนสิพ้นทองเท่าจองงองขนองหาวพอปันสาวรุ่นสิมซีมมีลูกร้อนลูกเล่นนั่นซ่อนเงื่อนในเฮาหลงบอกไว้งงดอกตั้งฉันหังรู้ทันทั้งเกมเกม บ่มีทางสิยอมแพ้คอยดูแม่ไผสิเก่งแม่ใหญ่ น้องพระองค์กับละลวดไผสิเก่งละวัง นักเลงเจอนักเลงต้องแพ้กันไปหนึ่งข้าง คันสิขาซึ่งหนานั้นย่านเข้าค่ายผิดกฎหมาย ใส่แผนการวางยาใครเข้าป่างานนอนให้มันนอนเด้อเมา เสียนใจตายในมุงมันให้ตายอย่างทรมานแสมบุราปวนทองนั้นพงใส่ได้เปื่อยพัง รับรองบ่พลาดพังใส่ยาสั่งมาสังหารกำจัดมาหนัวคนในสวงเข็นนั้นเว้นเกี่ยว ก้างสิ้นเดียวที่เที่ยวของพวงงอคอ อันจอลอมบ่ให้เป็นพิษให้ภายหน้าได้สวงใจ เตรียมบ้านแล้วก็ได้ยาพิษใส่ผสมกันแม่ใหญ่ แปลงคำหวานเจิญชวนได้มวนเหนียงสำเนียงเบา ปญา นาง
เออ
มาตะวัดละบ่ยา
มาแล้วล่ะลูกหลามาฮอดมาถึงเดี๋ยวนี้ล่ะ
เมื่อก้มมาเป็นตะเมอยตะลาไทยเย็นเดียวนี่
โอ้ยยาปวดเอวกะก้มกะเมื่อยสละค่ำเอ้ย
กินข้าวมาละไปยา
บ่บ่อยากซะเด้ อืมไปเอาบุญบ้านแม่ยายเหลาก็มีแต่ลาบดิบโพดก้อยดิบโพด
เข้าทางข่อยไม่สมบัติ
อืมเลยบ่กล้ากินน้ำเขาซะดอกก็ว่าสิมากินอยู่บ้านเฮาพีล่ะ
คักมึงคักมึงคัก
มีแนวกินบ่ล่ะมื้อนี้
มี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 ยาง
เออ
ยานาง เอ้ยเพียงเสียผ้าเขา ข้าวหวานไม้ยามีแกงป่าอ้อมต้มที่ยังหอนว่าตอนฟานส่วนหนึ่งนั้นฉันแบ่งไว้ว่าพอดี นะเพื่อสามีกลับมาสิแต่งผ้านั้นย่อตอนกินให้ยิ้มนำทอนจังเขานอนสะเดือยา
อืม
เงียบกินสาให้อิ่มทองจังนอนเถิง ว่าพรกายนั้นละนา สันทาง นอนนอน พอดีได้ยาเอ้ยเพียงสีหาผ้าเข่าข้าวหวานไม่ยามีแกงปลาออมต้มที่ยังห่อนตอนฝาน
นี่
ส่วนหนึ่งนั้นฉันแบ่งไว้พอดีเพื่อสามีกลับมาสิแต่งผ้ายอดตอน
เออ
ให้ยามากินข้าวอิ่มน้ำสาถอนจังขอนอนสะเดอยา
อืม
เงียบกินสาอิ่มท้องจะนอนเถิงเท้าตายถอยอุย
อิหยังก่อ
ฮ่ามึงเอ้ยมึงยันแต่มึงบ่ได้เข้า
อิหยังก่อล่ะ
จังนอนเถิงพรกายสันดอกยา
โอ้จังสันดอกวัดตี
เออ
โอ้ยลูกไผ่ข่อยก็จะแม่นดีเนาะแม่ใหญ่เนาะ แต่งกับข้าวกับปลาไว้ให้ย่า ปนนิบัติปัดถากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่อันสู่แนวจะแม่นดีคัก